ศรรามทนสังคมด่าเมียไม่ไหวรีบลบรูปออกจากไอจีหลังทำงามหน้าโกงเงินค่าหน้ากากอนามัยเฉียด 1 ล้านบาท ทนสังคมด่าเมียไม่ไหว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ร้อนระอุและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูในโลกโซเชียล เมื่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนั้น ได้เดินทางพร้อมผู้เสียหาย เข้าแจ้งจับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ภรรยาพระเอกชื่อดังอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่สน.หัวหมากในคดีฉ้อโกงหน้ากากอนามัยซึ่งงานนี้นายอัจฉริยะและผู้เสียหายได้มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงและข้อความการสนทนา อีกทั้งยังมีหลักฐานการโอนเงินจำนวนมากถึง 900,000 บาท และเมื่อวานนี้ทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ทนไม่ไหว ได้ออกโรงชี้แจงแทนเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ปมโกงเงินค่าหน้ากากอนามัย 900,000 บาท ซึ่งหนุ่มศรรามนั้นได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า ก่อนหน้านี้ตนเองและสาวติ๊กเตรียมจะทำธุรกิจหน้ากากอนามัย แต่หลังจากที่ทางภาครัฐได้ประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าที่ควบคุมภายใต้กฎหมาย จึงตัดสินใจไม่ทำธุรกิจต่อโดยตนเองและภรรยายอมเสียเงินมัดจำจำนวนหนึ่ง และเงินที่สั่งสินค้าไปล่วงหน้าก็ยอมเสียไปเลย ซึ่งทางด้านภรรยานั้นก็ได้พยายามติดต่อผู้เสียหาย เพื่อคืนเงินมัดจำจำนวน 900,000 บาทให้แล้ว แต่กลับไม่มีใครรับโทรศัพท์นั่นเอง และล่าสุดศรรามโดนถล่มด่าจนทนไม่ไหวรีบลบรูปออกจากไอจีหลังเมียทำงามหน้าโกงเงินค่าหน้ากากอนามัยเฉียด 1 ล้านบาท จนถูกกระแสสังคมตีกลับ คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถาโถมอย่างมากมาย ซึ่งตอนนี้โพสต์ดังกล่าวถูกลบไปแล้วนั่นเอง